สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำเมนูเน้นๆโปรตีนไว้ทานช่วงที่เราลดน้ำหนักกันค่ะ ซึ่งการที่เราลดน้ำหนักเนี่ยแน่นอนนะคะ การทานโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย แต่มีบางอย่างค่ะที่หลายคนยังมองข้ามนะคะ ก็คือการทานไขมันดีควบคู่กันไปด้วย และไขมันนะคะไม่ได้ทำให้เราอ้วนค่ะ เพราะหลายคนนะคะยังเชื่อว่าการทานไขมันเนี่ยทำให้เราอ้วนได้อย่างแน่นอนเราต้องตัดไปเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าไขมันเนี่ยมันแบ่งได้ 2 แบบด้วยกัน ซึ่งจะมีไขมันดีและไขมันเลวนั่นเองค่ะ ไขมันเลวนี่แหละค่ะ เป็นตัวที่มันจะทำลายสุขภาพทานแล้วอ้วนขึ้นนะคะ ซึ่งไขมันดีนะคะ ก็คือตัวที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงค่ะ อย่างเช่นน้ำมันมะกอกนะคะ มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยสูงถึง 77% นะคะ แถมเนี่ยยังช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายของเราด้วย อีกทั้งนะคะยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินอ e สูงนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังช่วย boost ระบบภูมิต้านทานของเราได้อีกด้วย และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำเมนูเคบับอกไก่ spicy มันหวานนะคะ เป็นเมนูที่น่าอร่อยมากๆ แล้วก็โปรตีนสูงนะคะ ลืมภาพที่เราต้องกินอกไก่กับบรอกโคลีช่วงลดน้ำหนักไปได้เลยค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารด้วยกันเลยค่ะ มาถึงที่ส่วนผสมของเราที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีอกไก่ค่ะ อกไก่ของเราลอกหนังเรียบร้อยนะคะ 2 อกค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ความมันที่มันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเนี่ยอยากมีมันแซมๆนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนของสะโพกได้ แต่ถ้าอยาก healthy สุดๆเนี่ยเอาเป็นอกไก่จะดีกว่านะคะ เพราะว่าโปรตีนเขาจะสูงกว่าค่ะ อันที่2นะคะก็จะมีมันหวาน 2 หัวนะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ 1 อันนะคะ แต่เราอาจจะใช้ไม่หมดเนาะแล้วก็จะมีตัวเครื่องเทศค่ะ เครื่องเทศเนี่ยเราใส่เป็นตัวพริกนะคะ แล้วก็ปาปริก้า แล้วก็จะมีตัวกระเทียม แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็จะมีตัว apple cider vinegar ค่ะ ให้ความเปรี้ยวนะคะ หรือเราอาจจะใช้เป็นตัวมะนาวแทนก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือน้ำมันนะคะ และน้ำมันที่ดาวมาเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์น้ำมันมะกอกโมนีนี่นะคะ ซึ่งของเขาเนี่ยเป็นน้ำมันมะกอกแท้ๆ 100% จากอิตาลีเลยนะคะ ที่มาจากผลมะกอกเลยค่ะ ซึ่งของเขาเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของรสชาตินะคะ ที่มันเข้มข้นแล้วก็ถึงรสถึงกลิ่นของผลมะกอกเลยทีเดียวนะคะ และมีประโยชน์เยอะมากเลยแบบที่ดาวบอกไปต้นคลิปนะคะ และยังไม่พอเนี่ยของเขานะคะ เราสามารถทานสดได้เลยแบบไม่ต้องผ่านความร้อนค่ะ แถมไม่แสบคอด้วยนะคะ และที่สำคัญทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสลัดนะคะ หรือเราจะเอามาหมักเนื้อนะคะ หรือเรามาจิ้มกับขนมปังแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นเคบับละกัน ซึ่งขวดน้ำมันมะกอก Monini Classico Extra Virgin Squeezable รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบขวดพลาสติกนะคะ มีน้ำหนักเบา จับง่ายถนัดมือค่ะ และน้ำมันเนี่ยจะไหลเมื่อเราบีบขวดเท่านั้นนะคะ เพื่อป้องกันการหกเลอะเทอะค่ะ จริงๆเนี่ยเขาจะมีแบบขวดแก้วด้วยนะคะ แต่แบบขวดพลาสติกเนี่ยมันจะดีตรงที่เราสามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มันของเราก็สุกแล้ว แล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องที่เราจะใส่หลังจากที่เราเสียบไม้เนี่ยก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันเลยค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เราจะใส่เป็นตัวไก่ไปก่อนเลย ฐานนะคะ เสร็จแล้วจะตามด้วยมันหวานค่ะ มันหวานเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นตัวหอมหัวใหญ่ แบบนี้สลับไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำค่ะราดลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้นเนาะ ก็เราสามารถราดลงไปหรือว่าเราอาจจะเอาแปรงนะคะ แล้วก็ทาทั่วไก่กับมันหวานของเราได้เลยค่ะ นี่น่ากินมาก ทาให้ทั่วเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราพลิกค่ะ พลิกด้าน แล้วก็ทาอีกรอบนะคะ โอเค ว้าว ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมลงกระทะย่างแล้วค่ะ เราไปย่างกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ได้รสชาติแบบอกไก่แซ่บ ไม่รู้สึกว่าเรากำลังกินคลีนอยู่เลยนะคะ คือรสชาติดีมาก ขนาดดาวเนี่ยทำอาหารไม่ค่อยเก่งยังออกมาได้อร่อยขนาดนี้ ดาวเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้อร่อยกว่าดาวแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ แต่วันนี้นะคะเราต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย